อยากจะบอกว่าคนวันอาทิตย์เนี่ยเฮงแล้วก็ปังด้วยนะมีโชคมีลาภการเงินก็ดี แนวโน้มทิศทางในชีวิตต่างๆในเดือนสิงหาคมของคนวันอาทิตย์ดีมากเลยนะคะสุขภาพที่อ่อนๆแอดๆของคุณก็จะดีขึ้นด้วยเดือนสิงหาคมนี้นะคะมีความโชคดีในหลายๆด้านเลยอ่ะเพราะว่าคุณได้เศียรพระพิฆเนศนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างที่มันวุ่นวายที่มันเกิดขึ้นในหลายๆเดือนที่ผ่านมานะคะมันก็จะเห็นวี่แววว่ามันจะมีแนวโน้มหรือว่าทิศทางที่ดีขึ้นมากแล้วก็ คุณจะมีโชคด้วยไม่ว่าจะมีโชคจากอะไรนะคะเช่นคนที่ต้องการที่จะได้บ้านใหม่ได้รถใหม่ หรือว่าอยากได้อสังหาใหม่หรือว่าจะเป็นการขายก็ได้นะคะ ได้ทั้งขายและซื้อคุณจะมีโชคจากการขายและการซื้อนะคะในสิ่งที่คุณทำแล้วก็จะได้ เงินก้อนใหญ่ด้วยอีกส่วนหนึ่งก็คือได้มาจากการเสี่ยงโชคนะคะ ถ้าบางคนไม่มีดวงที่จะได้จากการเสี่ยงโชคก็จะได้จากหน้าที่การงาน นะ มี งานทิศทางแนวโน้มที่ดีขึ้นจากที่เคยมีอุปสรรคแล้วมันแก้ไม่ได้แก้ไม่ตกนะคะคนวันอาทิตย์ก็จะผ่านพ้นมันไปแล้วก็ประสบความสำเร็จในเดือนสิงหาคมนี้อย่างแน่นอนนะคะแล้ว คนวันอาทิตย์บางคนถ้า ไม่ได้ทำเกี่ยวกับพวกนายหน้าขายที่ดินหรืออะไรต่างๆแบบนี้ ก็จะมีเกณฑ์นะคะที่จะได้ซ่อมแซมบ้านหรือว่าอาจจะเป็นรถก็ได้นะคะก็อาจจะมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องเสียทรัพย์นิดนึงแล้วหนึ่งในนั้นคุณอาจจะได้ไปงานบุญด้วย อาจจะได้ไปงานบุญด้วยได้เที่ยวด้วยนะคะก็ได้พักผ่อนนะได้พักผ่อนได้เที่ยวในตัวได้ทำบุญนะคะจะเป็น ลักษณะแบบนี้แล้วก็ดีด้วยนะคะเพราะว่าเศียรทั้ง3ใบนี้ดีหมดเลย